เงินดิจิทัลใหม่ล่าสุดไม่มี แปด ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทชัวร์ ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดเงินดิจิทัลใหม่ล่าสุดตอนนี้ครับสำหรับคนที่ไม่มี แปด ข้อทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ย คุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท มาดูกันว่าจะเป็นคุณในครอบครัวคุณ คนในชุมชนคุณ คนในหมู่บ้านของคุณหรือเปล่า สามารถดูเผื่อคนอื่นได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยครบจบใน คลิปนี้เลยนั่นเอง ก็คือไม่มี แปด ข้อนี้คุณได้เงิน สิ่งที่ต้องเช็คในคลิปนี้คือ ทั้ง แปด ข้อคุณต้องไม่มีทั้งหมดนะครับ คุณจะได้ หนึ่งหมื่น บาทครับ ข้อที่หนึ่งครับก็คือไม่เป็นคนไทย ไม่เป็นคนสัญชาติไทย คุณมีข้อนี้หรือเปล่านะครับ หากคุณมีข้อนี้คุณไม่เป็นคนไทย คุณไม่ใช่คนสัญชาติไทย คุณจะไม่ได้เงินดิจิทัลนะครับ เพราะว่าเงินดิจิทัลจะมอบให้สำหรับคนที่เป็นคนไทย แล้วก็เป็นคนสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนสัญชาติไทย ก็จะไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้อง เข้าใจให้ได้นะครับ หากคุณมีข้อนี้คือคุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนไทย จะเป็นคนต่างชาติ แล้วก็ คือไม่ใช่คนสัญชาติไทย ก็จะไม่ได้นั่นเองครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ต่อไป ในส่วนต่อมาก็คือ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองเนี่ยอายุต่ำกว่า สิบหก ปี หากคุณมีอายุ ต่ำกว่า สิบหก ปีนะครับ คุณจะไม่ได้เงินดิจิทัล ต่ำกว่า สิบหก ปีก็ง่ายๆครับ สิบหก ไล่ลงมา สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะเนี่ยคือการไล่ ตั้งแต่ต่ำกว่า สิบหก ปี เพราะว่าเงินดิจิทัลจะให้สำหรับคนที่ สิบหก ปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้ หากคุณต่ำกว่า สิบหก ปีก็จะไม่ได้ นะ อันนี้เคลียร์กันเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็คือ ข้อสำคัญมากๆ ดังนั้นเนี่ย หากคุณอายุต่ำกว่า สิบหก ปี ก็จะไม่ได้เงินนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณ สิบหก ปีขึ้นไปนะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไล่ไปเรื่อย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรเนี่ยได้หมดนะครับ นี่คือข้อที่สอง คุณต้องไม่มีข้อนี้ถึงจะได้เงินครับ ข้อที่สามครับ คือรายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี คุณเป็นคนที่รายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีหรือเปล่านะครับ หากคุณมีรายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ก็คือง่ายๆก็คือมากกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย หากคุณเป็นกรณีนี้นะครับ คุณก็ มีโอกาสที่จะ ก็คือไม่ได้เงินแน่นอนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเงินดิจิทัล ให้สำหรับคนที่มีรายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องสำคัญมากๆสำหรับรายได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีคุณเป็นคนนี้หรือเปล่าถ้าคุณบอกคุณไม่ใช่ครับ คุณมีรายได้น้อยกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีหรือมีรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนอันนี้คือเฉลี่ยนะแต่ละเดือนถ้าคุณไม่ถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยยังไงมันก็ไม่เกินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางเดือนคุณอาจจะเกิน เจ็ดหมื่น แต่ว่าเอาทุกเดือนเนี่ยมาบวกกันและไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีเนี่ย ก็คือจะได้หมดนะครับแต่หากมากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี เกิน เจ็ดหมื่น ไม่เป็นไรนะครับก็แต่อย่าทั้งปีเนี่ยอย่าเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนั่นเองครับก็จะได้ งั้นถ้าเกิดมีข้อนี้ก็ไม่ได้เงินถ้าไม่มีก็ได้เงินครับในข้อที่สาม ต่อไปข้อที่ สี่ครับเงินฝากทุกบัญชีธนาคารรวมกันมากกว่า ห้าแสน บาทนะครับคุณ เป็นคนนี้หรือเปล่าคนที่เงินฝากนะครับทุกบัญชีเอามารวมกันเนี่ย ก็คือทุกธนาคารเลยนะครับเอามารวมกันแล้วมันมากกว่า ห้าแสน บาท คุณใช่หรือเปล่านะครับ หากคุณใช่ เป็นตรงนี้นะครับเงินฝากทุกบัญชีธนาคารเนี่ยรวมกัน มากกว่า ห้าแสน บาทปุ๊บเนี่ย ก็ หมายความง่ายๆเลยนะครับ ว่าคุณเนี่ย ถ้ามีมากกว่า ห้าแสน บาททุกบัญชีก็จะ ไม่ได้เงินครับต้อง ทั้งทุกบัญชีรวมกันทั้งหมดเลยของที่คุณมีเนี่ยต้องบวกแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อนี้คือมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันมากกว่า ห้าแสน บาทก็จะไม่ได้เงินครับนี่คือข้อที่ สี่ครับ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าคือไม่มีแอปที่ใช้เงินล่าสุดตอนนี้ตอนนี้ก็คือใช้แอปทางรัฐนะครับคุณยังไม่มีแอปทางรัฐหรือเปล่าถ้าคุณยังไม่มีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่แอปทางรัฐเอาไว้ให้คุณสามารถไปดาวน์โหลด แล้วก็โหลดมาใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือแอป ทางรัฐนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณไม่มีแอปทางรัฐ คุณก็จะไม่ได้เงินเพราะว่าเวลาเงินเขาโอนเข้ามาคุณก็จะไม่ได้เงินนะครับ โอเคนี่คือข้อที่ ห้าครับ ข้อที่หก ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อใช้เงิน บัตรประชาชนรุ่นใหม่คืออะไรครับก็คือบัตรประชาชน ที่มีการเปิด ออกมานะครับที่มีสมาร์ทการ์ด ทุกคนจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่หมดแล้วส่วนจะมีบางไม่กี่คนหรอกครับที่เป็นรุ่นเก่าดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ มันจะมีกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับกลุ่มนี้ก็จะใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ซึ่งก็จะมีผลทำให้คุณไม่สามารถใช้เงินได้นั้นเนี่ย บัตรประชาชนรุ่นใหม่ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ ตัวคุณนะครับเพราะบัตรประชาชนรุ่นใหม่ตรงนี้เนี่ย จะเป็น บัตรประชาชน ที่ จะ นำมาให้คุณเนี่ยได้ใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย หากคุณ ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ก็ง่ายๆครับ คุณก็จะไม่สามารถที่จะใช้เงินได้ แต่อันนี้เฉพาะกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้มีทุกคนดีกว่า แต่สมัยนี้ทุกคนก็มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่กันหมดแล้วนะครับ คุณมีข้อนี้ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เงินครับ นี่ข้อหก ข้อที่เจ็ดครับ ใช้เงินเนี่ยไม่ทันภายในหกเดือน ซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ย อันนี้พอเงินเข้ามาแล้ว อันนี้ไม่ยากนะครับ หลายๆคนก็สามารถหาใช้ได้อยู่แล้ว การใช้เงินมันไม่ยากนะครับ เพียงแต่ซื้อของที่จำเป็นเนี่ย อันนี้ก็ต้องเลือกหน่อย ก็ใช้ให้ทันภายในหกเดือนนะครับ ถ้าใช้ไม่ทันภายในหกเดือนก็โดนตัดเงิน อันนี้คือข้อที่เจ็ด แล้วก็ข้อที่แปดนะครับ ไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ รัศมีที่ใช้เงินได้เนี่ย ก็คือจะมีขยายพื้นที่ครอบคลุมนะครับ ระดับอำเภอตามบัตรประชาชน ซึ่งก็คือใช้ในอำเภอตามบัตรประชาชนของคุณนะครับ การใช้จ่ายของประชาชนกับร้านค้าจะต้องใช้จ่ายภายในอำเภอ การใช้จ่ายของร้านค้ากับร้านค้าไม่จำกัดพื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อนี้ก็พอเริ่มใช้จริง ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ถ้าไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ ก็จะไม่สามารถใช้เงินได้นะครับ นี่คือข้อมูลที่มาฝากกับทุกท่าน ทั้งแปดข้อนี้หากคุณไม่มี ก็จะได้เงิน แต่ถ้าคุณมีก็จะไม่ได้เงิน ผมสรุปให้แบบด่วนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีแปดข้อนี้ได้เงิน คุณไม่เป็นคนไทย ไม่เป็นคนสัญชาติไทยหรือเปล่า ถ้าตอบว่าใช่ ก็จะไม่ได้เงิน ต้องเป็นคนไทยและเป็นคนสัญชาติไทยถึงจะได้เงินนะครับ ข้อสอง คุณอายุต่ำกว่า สิบหก ปีหรือเปล่า ถ้าต่ำกว่า สิบหก ปีก็จะไม่ได้เงิน ต้องอายุมากกว่า สิบหก ปีถึงจะได้เงิน ข้อสาม ไม่ได้มากกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีหรือเปล่า ถ้ามากกว่าก็ไม่ได้เงิน ถ้าน้อยกว่า แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีได้เงิน ข้อสี่ เงินฝากทุกบัญชีธนาคารรวมกันมากกว่า ห้าแสน บาทหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไม่ได้เงิน ถ้าน้อยกว่า ห้าแสน บาทได้เงิน ข้อที่ห้า ไม่มีแอปที่ใช้เงินล่าสุดตอนนี้คือแอปทางรัฐหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะเงินเข้าไม่ได้ก็ไม่ได้เงิน แต่ถ้ามีแอปทางรัฐนะครับ วิธีการทำแอปทางรัฐเนี่ยหลังวิดีโอนี้ไปดูได้ก็จะได้เงินนะครับ ข้อหกครับ ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อใช้เงิน ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่หรือเปล่า ถ้าไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้เงิน ต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ถึงจะได้เงิน ข้อเจ็ด ใช้เงินไม่ทันภายในหกเดือนหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ไม่ทันภายในหกเดือน ก็จะโดนตัดเงินไป ก็จะทำให้ไม่ได้เงิน ถ้าใช้ทันภายในหกเดือนก็จะได้เงินนะครับ ข้อที่แปด ไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้หรือเปล่า ถ้ามีในรัศมีที่ใช้เงินได้ก็จะ คือมันจะไม่สามารถใช้เงินได้ก็ไม่ได้เงินนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ก็จะได้เงิน นี่คือ แปด ข้อ อย่าลืมไปดูวิธีสมัครแอปทางรัฐหลังวิดีโอนี้ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ